ขอให้เจ้าบ่าวบอกรักเจ้าสาวดังๆหน่อยครับ ผมรักคุณ ยังดังไม่พอขอดังอีกครับ ผมรักคุณ
แอร์เทนขอโทษเทนสัญญาเทนจะไม่ทำอีกแล้วยกโทษเทนเถอะนะแอร์นะเทนขอโทษขอโทษยกโทษเทนเถอะนะแอร์นะ นะ
อ้าวแอร์ทำไมอยู่ๆกลับมาบ้านอ่ะ เทนล่ะ
ไม่มาแม่
นี่ทะเลาะกันเหรอทะเลาะกันแล้วกลับมาบ้านเนี่ยนะ ฮะ เดี๋ยวเย็นนี้หลังจากกินข้าวเย็นแล้วอ่ะแม่จะโทรให้เทนมารับแล้วก็คุยกันดีๆด้วยล่ะ
หนูอยากหย่า
นี่เรื่องหย่าเนี่ยมาพูดจาพล่อยๆได้ยังไง แอร์ ชีวิตคู่ก็แบบนี้แหละ เหมือนลิ้นกับฟันมันก็ต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้างแต่การใช้ความรุนแรงเนี่ยนะแม่ว่ามันไม่ถูกหรอกทำไมไม่คุยกันดีๆต้องลงไม้ลงมือกันด้วยล่ะ
ผมเข้าใจแล้วครับแม่ผมสัญญานะครับว่าต่อจากนี้ไปผมจะไม่ทำแบบนี้อีก
แม่คะ ทำไมแม่ยังไม่กลับบ้านคะ
แคนดี้ ถ้าแม่ไม่กลับบ้าน หนูจะอยู่กับแม่ที่นี่ไหม
แต่ หนูอยากให้แม่กลับบ้านนี่คะ
แอร์ แม่ดุเทนเขาไปแล้วนะแล้วเขาก็ยอมรับผิดแล้วด้วย
นี่แม่อย่าบอกนะ ว่าแม่ให้โอกาสเขาแทนหนูไปแล้วอะ
ลองให้โอกาสเขาดูอีกสักครั้งสิ ถ้าเกิดหย่ากันขึ้นมาจริงๆอ่ะแล้วแคนดี้จะทำยังไงอ่ะ คิดซะว่าทำเพื่อแคนดี้นะ
ค่ะ
เย้ แม่จะกลับบ้านแล้ว เย้
นี่คุณเลี้ยงลูกยังไงเนี่ยถึงสอนให้เขามาตีลูกฉันแบบเนี้ย
ขอโทษจริงๆนะคะ ขอโทษแทนลูกสาวฉันด้วยค่ะ แคนดี้ หนูไปตีลูกเขาทำไมอะลูก แม่ไม่เคยสั่งสอนให้หนูทำร้ายคนอื่นเขาแบบนี้เลยนะ
ทำไมจะไม่ได้ล่ะคะ ตอนที่แม่ไม่เชื่อฟังพ่อ พ่อก็ตีแม่
แต่ถึงยังไงหนูก็ไม่ควรทำร้ายคนอื่นนะลูก แล้วสิ่งที่พ่อเขาทำกับแม่มันก็เป็นสิ่งที่ผิด
ลุงตำรวจไม่ได้บอกนี่คะว่าพ่อผิด
ผมได้ตักเตือนแล้วก็สั่งสอนสามีของคุณแล้วนะครับ สามีของคุณเขาสำนึกผิดแล้วครับ
ผมเข้าใจแล้วครับ ต่อไปไม่ทำแบบนี้ครับ
ต่อไปคุณห้ามทำร้ายภรรยาของคุณเด็ดขาดเลยนะครับ ไม่งั้นผมไม่ปล่อยคุณไว้แน่
เข้าใจครับ ขอโทษที่รบกวนนะครับ
ผอ.คะ ฉันว่าฉันไม่เอาเรื่องเธอละค่ะ นี่นำบัตรฉัน ฉันเป็นทนายนะ ไว้เธอมีอะไรจะปรึกษาก็โทรมาได้ตลอด
ขอบคุณมากเลยค่ะ